มาแล้วมาแล้ว อี พี หกมาแล้วบาดนี้พี่น้องมาแล้ว โอ้หายไปโดนหายไปโดนนะครับบ่ได้อัปเดต ประเพณีโบราณไทยอีสานนะครับ อี พี หกนะครับเรื่องตัวอย่าง เกี่ยวกับการเกิดเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับการเกิดมีตัวอย่าง ที่ผ่านมาเนี่ยมีตัวอย่างเรื่องของคนกลับเพศนะครับ ฝรั่งผัวเมียนะครับได้ลูกคือแขกแล้วก็คนบุญคนบาปมาเกิด นะครับแล้วก็คนเกิดเป็นสัตว์สัตว์เกิดเป็นคน บาดนี้สิมาเว้าตัวอย่าง สุดท้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ การเกิดนะครับมันมีตัวอย่างว่าชายเกิดเป็นหญิงหญิงเกิดเป็นชายเอา มันเป็นแนวไหนน้อนี่น้อมัน เป็นแบบนี้ คือมีเรื่อง เล่าว่านะครับเล่าว่า ชายที่ประพฤติ ย่อหย่อนต่อศีลธรรมเช่นมีการเล่นชู้สู่เมีย ท่านเป็นต้นเนี่ยนะครับตายแล้วก็ได้ไปไปเกิดเป็นยิ่งเป็นผู้ยิ่งนะครับมีเรื่องเล่าไว้ว่า พระอานนท์เนี่ยข้าวเกิดเป็นลูกช่างทอง ได้เป็นชู้สู่เมียท่านตายแล้วได้ไปเกิดในนรก พ้นจากนรกแล้วได้ไปเกิด เป็นนางบำเรอ สี่สิบชาติ พ้นจากนั้นได้ไปเกิดเป็น บุรุษถูกเขาตอน ถึงเจ็ดชาตินะครับบุรุษถูกตอนเนี่ย นะครับเมื่อสิ้นกรรมแล้ว ได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ส่วนหญิงที่ต้องการจะเกิดเป็นชาย เพิ่นสอนให้ทำตน ดังนี้หนึ่งให้ทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาสอง ปฏิบัติสามีให้ดีสาม ไม่นอกใจสามีก่อนจะสิ้นใจให้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้เกิดเป็นผู้ชาย ตายแล้วก็ได้เกิดเป็นผู้ชายนะครับ จากหลักฐานที่ออกมาเป็นตัวอย่างเท็จจริงแค่ไหนโปรดตัดสินเอาเอง ทางพระพุทธศาสนาสอนว่าชั่วดีอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวเป็นว่าใครอบรมใจได้ คนนั้นเป็นคนดี การสร้างคนให้ดีผู้สร้างต้องเป็นคนดีนำนะครับนี่ก็คือตัวอย่าง นะครับที่เพิ่นกล่าวไว้ใน หนังสือประเพณีโบราณไทยอีสานนะครับของพระอาจารย์พระมหาปรีชาปริญญาโน นะครับเพิ่นเขียนไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านี่คือคติของคน สมัยเก่าสมัยก่อนเนาะครับเนาะซอยกันสืบสานขอบคุณครับที่รับฟังมาพ้อกันใน อี พี ต่อไป มาแล้วมาแล้ว อี พี หกมาแล้วบาดนี้พี่น้องมาแล้ว โอ้หายไปโดนหายไปโดนนะครับบ่ได้อัปเดต ประเพณีโบราณไทยอีสานนะครับ อี พี หกนะครับเรื่องตัวอย่าง เกี่ยวกับ